สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ช่องชวนกินแซ่บนัวจะพาทุกคนมาทำเมนู นึ่งปลานิลนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็สิมีส่วนผสมของนึ่งปลานิลนะครับ ก็จะมีกระเทียม เห็ด ผัก แล้วก็หอมแดง แล้วก็พริกนะครับ มาดูกันเลยครับ แล้วก็แครอทครับผม นี่ครับ ส่วนผสมของที่เราสินึ่งปลามื้อนี้ อันนี้ก็สิเป็นการล้างให้มันบ่คาวนะครับผม เราก็สิเอาเกลือโรยๆทั่วตัวเลยนะครับ ให้มันบ่คาว แม่นไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามช่องชวนกินแซ่บนัวแหน่เด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆไป ให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งกันนะครับ หรือสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศหรือว่าในประเทศไทยหรือว่าพี่น้องทางประเทศลาวหรือประเทศหยังที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ฝากติดตามกันแหน่เด้อครับผม นะครับ เราก็สิล้างให้มันทั่วตัวปลาเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าเราเอาไปนึ่งมันอยากออก มันสิเป็นแบบคาวๆจักหน่อย เลยเราต้องล้างดีๆแหน่ครับผม พอเราล้างเสร็จแล้วเราก็สิมาหั่นนะครับผม วิธีหั่นของเราเราก็สิหั่นแบบเฉียงๆนะครับ มันก็สิมีสูตรหั่นของมันอยู่ อันนี้ก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะครับผม เราก็สิใส่เกลือ ลูบๆจักหน่อยนะครับ เพื่อว่าให้มันมีรสชาติแบบออกเค็มๆจักหน่อย เพราะเพื่อบ่ให้มันจางเกินไปนะครับผม เราก็สิลูบให้ทั่วตัวเลยนะครับ เกลือเราบ่ต้องใส่หลายนะครับผม ใส่นิดเดียวก็พอนะครับ ใส่แค่แบบพอให้มันเป็นรสชาติออกเค็มๆจักหน่อย ทาเกลือเสร็จแล้วเราก็สิเอามานึ่งเลยนะครับผม แต่ว่าปลาใหญ่กว่าซึ่ง ก็เลยต้องได้เอาออกมาตัดครึ่งนะครับผม ปลาเราสิตัดครึ่งแล้วก็เอาลงไปนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าสินึ่งเบิดโตมันนึ่งบ่ได้โตมันใหญ่โพด นี่ครับ นึ่งปลาใกล้สิสุกแล้วเนาะ เราสิเอาผักลงไปนึ่งเลยนะครับผม ถ้าเราเอาผักลงไปนึ่งพร้อมปลามันก็สิเปื่อยเกินไปนะครับผม ก็เลยต้องแบบถ้าปลาใกล้สิสุกก่อนจะเอาผักลงไปนึ่ง เพราะว่าบ่ให้มันเปื่อยเกินไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการทำน้ำจิ้มแจ่วนะครับผม อันนี้ก็จะมีหอมแดงกระเทียมพริกนะครับผม เราก็จะเอาลงไปคั่วในกระทะ อันนี้เราก็ใส่น้ำจักหน่อย เพราะว่าบ่ให้มันไหม้กระทะจนเกินไปนะครับ พอคั่วเสร็จแล้วเราก็สิเอามาตำนะครับผม ส่วนผสมของเราก็บ่มีหยังหลายครับ ก็สิมีรสดี ผงชูรส น้ำปลา แต่ว่าเราสิใส่ปลาแดกดิบนำเนาะครับ เพราะว่าให้มันนัวๆจักหน่อย มาเบิ่งกันเลยครับ มาครับ มาครับพี่น้อง นึ่งปลานำกันเลยครับ นึ่งปลานิลนำกันเลยมื้อนี้ เราก็สิมากินกันเลยครับผม โอ้ แจ่วเป็นตาแซ่บขนาดเนาะ แจ่วปลาแดกดิบ วิถีอีสานขนาดเลยมื้อนี้ วิถีอีสานในแดนกิมจินะครับผม อืม ลวกผักครับ ปลาสดๆเลยนะครับมื้อนี้ นึ่งเห็ดนะครับ เห็ดแชมปิญอง เห็ดหยังเกาะ
เห็ดชิเมจิ
เห็ดชิเมจิ <laughs> เอิ้นยากแท้เนาะ บ้านเราก็เห็ดปวกเห็ดหยังไปจั่งซั้นล่ะ แครอทครับ หวานหวาน อื้อหือ ผักกาดก็มีครับผม
กะหล่ำกะหล่ำ
<laughs> ครับ หิวข้าวแรงก็บ่ผิดบ่ถูก พี่น้องทางบ้านก็มากินนำกันเด้อครับผม นึ่งปลานิลแซ่บๆสดๆเลยมื้อนี้ โอ้ หนังมัน ถ้าใครเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชวนกินแซ่บนัวหน่อยเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้กันเนาะเพื่อต่อยอด ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม เพราะว่าบ่าวฤทธิ์กลับบ้านก็สิไป เฮ็ดถ่ายคลิปอีกแนวนึงเนาะอันนี้เรา ไปทางนอกบ่ได้เนาะไปทางนอกไปถ่ายอย่างอื่นบ่ได้ก็เลยแบบ ต้องถ่ายแค่แบบเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าบ่าวฤทธิ์กลับไปอยู่ไทยก็ อาจจะได้ถ่ายหลายๆอย่างให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ หิว